สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พบกับช่องแม่น้องเท็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้มางานศพคุณยายอยู่ที่บ้านนาบ่อพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังจะเคลื่อนศพลงป่าพี่น้อง กำลังจะเคลื่อนศพลงสู่ไม้เรือนลำเนาะ หรือว่าสิเอาสืบกองฟอนนั่นนะพี่น้อง ว่าง่ายๆ เนาะ เพิ่นกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของลงป่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นงานเศร้าสลดใจอีกงานหนึ่งพี่น้อง โอ้ย แดดกะไหม้เปรี้ยงๆ พี่น้องจ้า กำลังสิเคลื่อนศพลง เฮาก็สิเคลื่อนลงนำกันล่ะพี่น้อง คอยย่างตามก้นตามหลังเพิ่นเนาะ อ้าว เศร้าสลดใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงนี่บ่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ บ่ติดติเนาะ เสียงแบบนี้เนาะ เสียงเพลงอันนี้บ่ติดติเนาะ
บ่แล้ว
คนก็หลายๆ พี่น้องมางานศพคุณยายเนาะ แต่เพิ่นเป็นแบบแม่เฮือนน่ะนะพี่น้องเนาะ เป็นคนอันมีอายุในเฮือนน่ะนะพี่น้อง เขาก็แม่เฮือนน่ะในบ้านเฮาเอิ้นเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านนั่นแหละพี่น้องเนาะ ผู้อาวุโสผู้ใหญ่ที่สุดในเฮือน เป็นแม่เฮือนแม่ซานบ้านเฮาเอิ้น ย่างลง แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ดีแต่ถ้าใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งเสื้อพี่น้อง
ตากแดดพอดี ตากไปเฮิงเลย
กำลังเคลื่อนลงนำกันพี่น้อง มาร่วมงานแสดงความเสียใจนำเด้อ ฮ้อนอีหลีเด้พี่น้อง คนหลายอีหลีพี่น้อง กำลังจูงพี่น้อง บวชจูง บวชขาว บวชหน้าไฟพี่น้อง เพิ่นกะจูงไปก่อนพี่น้องจ๋า หมู่เฮาเจ้าข้อยก็ตามก้นลงมาพี่น้อง พู้น ยาวเป็นสายเลยพี่น้องจ๋า คนเยอะแยะมาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณยายเนาะ ส่วนกองฟอนเฮาก็อยู่พู้น หว่างหลวงพ่อเพิ่นอยู่พี่น้อง เพิ่นลงไปถ่าแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้คือกำลังเคลื่อนศพลงสู่กองฟอน ลงสู่ไม้เลียนลำพี่น้องเอ๋ย
ฮ้อนเลย
อากาศก็ฮ้อนพี่น้องเอ๋ย ทางก็มาโค้งอีกแล้วบัดนี้ โอ้ พบกับทางโค้งพี่น้อง ทางไปนา ไปไฮ่ไปนาเนาะ ธรรมดาแหละพี่น้องจ๋า
อีกครึ่งกิโล ไปก็ออกงานนะ
ย่างตามทางลงไปพี่น้อง เป็นทางลงไปนาเขาพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งอ้าว สิไหม้แลบ่ไหม้แลพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่อนขายน้ำพี่น้อง จุดขายน้ำ เฮาก็มาซื้อน้ำ
เอาสองลูก กูหิวแฮงเหรอ
อันนี้คือขายน้ำพี่น้อง ซื้อน้ำขายน้ำเด้อ ฮอดแล้วพี่น้อง พี่น้อง อีหยังอันนี้ อีหยังพี่น้อง ไปเก็บมานำเขาพี่น้องเอ้ย เอา
2,000 เบิ่งเลขก็ 2,000 แล้วนี่
อันนั้นเป็นกองฟอนหรือว่าไม้เล่นลำนะพี่น้อง อยู่หั่นเนาะ
เอามาอีก
แหมมาเลยพี่น้องเอ้ย เขาก็สิขนไปวางอยู่พุ้นพี่น้อง อันหยังคือขวางตะเวนจังซี่บัดนี้ พี่น้อง มันปลูกพลู
น้ำก็บ่ได้ถือ เด้ ตักให้น้ำน้อง บ่ บ่ เอาหมดเลย ตัก ผู้ให้เด้อ
เลขจะออกบ่นี่
มีวิทยุนำพี่น้อง มีวิทยุนำเลย
เลขออกบ่มัน
ตอนนี้ทางพระสงฆ์กำลังจะเข้าสู่พิธีพี่น้อง สูตรเนาะ เมตัญจาพี่น้องจ๋า สวดอนิจจา เป็นครั้งสุดท้ายพี่น้อง
แล้วกลับไปใหม่ 40-60 ตอนไปกินข้าวกันได้แล้ว 40
ยังได้หลายกว่านี้
กลับไปใหม่
ยังได้หลายครับ
จูดแม่น่ะ จูดแม่
ตอนนี้กำลังวางดอกไม้ธูปเทียนพี่น้องจ๋า งาน เพิ่นว่าวางเพลิงเย็นพี่น้อง เอา ยังบ่แล้วอยู่บ่ครับ คือบ่ถ่าถิ่มกับกองไฟกองฟอนนำ ได้ใบหนึ่ง หน้าใบหนึ่งเป็นแกะ วางมาอยู่ โดย อาเทนเฮากะมาพี่น้อง ก็วางนำหลัง เพิ่นว่าสิวางเพลิงเย็นเนาะพี่น้อง วางเพลิงเย็นหรือเปล่า แต่ก่อนอาจจะอันใช้กระบองพี่น้องในการจุด แล้วก็เทน้ำมันราดอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่สมัยนี้นะเพิ่นใช้อันการจุดอันนะพี่น้อง จุดหยังไฟ ไฟแล่นนั่นนะ ไฟวิ่งหั้นนะ เพิ่นยิงเอาพี่น้องเนาะ ใช้แบบยิงเนาะ บ่ได้ใช้กระบองคือแต่กี้เนาะ เพิ่นก็ใช้แบบยิงแบบนี้นะพี่น้อง จี๊ด ตุ้มเนาะ คนก็รอเบิ่งเนาะ ตกใจบ่ <laughs> แม่ตาตกใจอีหยังหึ จุดแล้วพี่น้อง โอ้ย ขนหัวลุกเด้พี่น้องเอ้ย ขนหัวลุกขนหัวพองเด้พี่น้อง งานนี้จะบ่มีพลุเนาะ ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อยายเอ๋ย ส่งได้ส่ำนี้แหละ ตอนนี้ไฟกำลังไหม้โลงพี่น้อง ไหม้ด้านนอกเนาะ ยังบ่ทันเข้าฮอดด้านใน
เอามาเลยตัน เอามาไว้สิเฮ้ย
ไว้หยังเพิ่นว่าไปเฮ็ดให้กู
ลุกไวอีหลีไฟกับพี่น้องเอ้ย
บังสกุลเจ้าถือเอาเด้อ ไปเก็บ
บังกับป้าไว้นี่
โอ้ย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ลาก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง สบายดี